ทีนี้ถ้าพูดถึงว่าจะกล่าวถึงปฏิปทาของหลวงพ่อปานต่อไป ปฏิปทาที่ทำให้หลวงพ่อปานมีชื่อเสียงฟุ้งกระจรไปในสถานต่างๆนอกจากความเป็นหมอ นอกจากเป็นครูวิปัสสนาสมถะและวิปัสสนา นอกจากการก่อสร้างแล้วก็ยังมีอีกสองอย่าง ซึ่งมาจากตำราเล่มเดียวกับท่านที่เจ้าเท่าที่ฉันเลยเคยเล่าให้ฟังนั่นก็คือการเป่ายันต์เกราะเพชรและการทำน้ำมันสังคโลก ทั้งวิชาทำยันต์เกราะเพชรและน้ำมันสังคโลกนี้ตามตำราก็บอกว่าเป็นตำราของพระร่วง แล้วก็บอกว่าเป็นตำราของพระร่วงทั้งสองอย่าง สำหรับยันต์เกราะเพชรนั้นก็ได้จากบทคำว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อันนี้ถ้าอ่านลงอย่างแบบหนังสือเจ๊กนะถ้าอ่านขวางตัวก็ได้เป็นใจความว่าอีราชาคตาราสาติหังจโตโลตินังอันนี้เป็นต้น แล้วก็ชักเป็นตาข่ายจัดเป็นสูตร เวลาจะเป่ายันต์เกราะเพชรท่านก็เขียนใส่กระดานดำ เขียนใส่กระดานดำแล้วให้คนที่จะรับยันต์เกราะเพชร จุดธูปเทียนบูชา รับศีลแล้วก็ภาวนาว่าหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ ถ้ามีลูกอยู่ในท้อง ก็ให้จุดธูปแทนลูกในท้องหนึ่งดอก เวลาคลอดบุตรออกมายันจะเต็มตัวไปทั้งตัวมียันต์เกราะเพชรทั่วทั้งตัว และภายใน7 วันยันก็จะหายเข้าไปในตัว สำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่นั้นย่อมไม่เห็นยัน ถ้าใครรักษาไว้ได้โดยดีเวลาตายเผาเมื่อเวลาเขาไปเผาที่กะโหลกเห็นลูกยันติดอยู่ พระยันต์เกราะเพชรของพ่อปานนี้ท่านกล่าวว่าได้มาจากยอดธงมหาพิชัยสงคราม เมื่อเป็นธงออกศึก ท่านตัดคือว่าท่านตัดเฉือนออกมาโดยเฉพาะแบ่งมาเป็นยอดของธงคือธงนั้นมียันมาก ไม่เอายันยันหนึ่งในยอดธงมหาวิชัยสงครามใช้ชื่อว่ายันต์เกราะเพชร เวลาที่ท่านจะเป่าให้ท่านอธิบายว่าของของท่านไม่รับรองเรื่องคงกระพันชาตรี รับรองแต่เพียงว่าใครรับยันต์เกราะเพชรไปแล้วหนึ่งจะไม่ตายโหง สอง จะไม่ถูกคุณผีคุณคนจะป้องกันสรรพอันตรายที่บุคคลทั้งหลายทำมาด้วยวิชาการต่างๆจะไม่ตายด้วยพิษของสัตว์พิษอย่างนี้เป็นต้น และบุคคลทั้งหลายถ้าได้รับยันต์เกราะเพชรไปแล้วถ้าบูชาไว้ได้โดยดี ถ้าบุคคลทั้งใครบุคคลใดใครก็ตามกลั่นแกล้งบุคคลที่ได้รับยันต์เกราะเพชรแล้ว ท่านห้ามไม่โกรธตอบ ให้ทำเฉยๆและบุคคลประเภทนั้นจะรับผลกรรมที่ตัวทำนั่นเองโดยเฉพาะ หมายความว่าเราไม่ต้องทำตอบ เมื่อเขาแกล้งเราด้วยวิธีใดก็วิธีนั่นแหละจะลงโทษเขา ถ้าเขาคิดจะฆ่าเราเขาก็ตายเอง จะกลั่นแกล้งเราให้ย่อยยับเขาก็ย่อยยับเองจะทำให้เราลำบากเขาก็ลำบากเอง อันนี้เป็นวิธีการอันหนึ่งที่ไม่ใช่ทำเขาให้ลำบากถ้าเขาทำก็ผลนั่นจะเขาจะพึงรับเองเราไม่บาป ถ้ามีเงื่อนไขว่าใครจะรับยันต์เกราะเพชรกระตั้งก็ตามจะต้องรักษาศีลสองคือหนึ่งห้ามดื่มสุราเมรัยเด็ดขาด เว้นไว้แต่เป็นกระสายยา สองห้ามทุจริตในการลักขโมยฉ้อโกงอย่างนี้เป็นต้น ถ้าใครปฏิบัติในศีลสองประการได้ยันต์เกราะเพชรก็จะคุ้มครองบุคคลนั้น ถ้าใครรักษาศีลสองประการไม่ได้ยันต์เกราะเพชรก็ไม่คุ้มครองอันนี้เป็นความจริง อันนี้วิธีเป่ายันต์ของท่านไม่ใช่เป่าทีละคน ท่านเป่าทีละศาลาคือนั่งกันเต็มศาลา แล้วท่านให้จุดธูปตามที่กล่าวแล้วภาวนาว่าพุทโธท่านก็นั่งภาวนาอยู่หลังกระดาน จนกระทั่งปรากฏว่าบางคนมีอาการหนักที่ศีรษะบ้างเหมือนลายตายที่ศีรษะบ้างมีการร้อนหูร้อนหน้าบ้าง อย่างนี้ชื่อว่ายันต์เกราะเพชรเข้าถึงตัวและอาการอย่างนี้จะทรงอยู่ทั้ง 2-3 วันจึงจะหาย ทั้งนี้ก็เพราะว่ายันต์เกราะเพชรจะค่อยๆซึมไปจนกระทั่งทั่วร่างกายแล้วอาการอย่างนั้นจึงหาย ถ้าหากว่ายันต์เกราะเพชรยังไหลไปไม่ทั่วร่างกายเพียงใดความรู้สึกหนักหรือร้อนหน้าร้อนตาหรือมีคล้ายๆไร ร่านไรตายหน้าตายตาตอมหน้าตอมตายังปรากฏอยู่ ในการเป่ายันต์เกราะเพชรของท่านแต่ละคราวต้องเป่าเฉพาะวันเสาร์ห้าคือวันเสาร์ตรงกับขึ้นห้าค่ำจะเป็นเดือนอะไรก็ได้การเป่ายันต์เกราะเพชรของท่านไม่มีค่าครู ไม่มีค่าวิชาไม่มีค่าป่วยการหลวงพ่อปานทำอะไรทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทน ทำเพื่อเป็นเมตตาสาธารณประโยชน์โดยเฉพาะทั้งสิ้น และโดยเฉพาะในวันยันเป่ายันต์เกราะเพชรของท่านก็เป็นวันไหว้ครูซึ่งบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายจำจะต้องมาพร้อมกัน เวลาในเพลงก่อนเพลและก่อนเที่ยงตั้งแต่เช้าประมาณ2 โมงเช้าจะรวบรวมสรรพสิ่งทั้งหลายที่บรรดาศิษยานุศิษย์นำมาเป็นการคารวะครู แล้วก็ทำพิธีไหว้ครูเสร็จภายในเพล ตอนนั้นใครจะลงตะกรุดที่สมรผ้ายันก็เขียนเอาไป ใครชอบใจยันอะไรใครชอบกายใจตะกรุดอะไรก็เขียนเอาไปเอาไปวางไว้ในสถานที่ท่านไหว้ครู เมื่อท่านอัญเชิญครูเสร็จท่านก็จะปลุกเสกของเหล่านั้นเสร็จไปด้วยกัน ถ้าต่างคนต่างก็นำกลับอันนี้ไม่มีค่าครูเหมือนกันไม่มีค่าบริการ ทีนี้บรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายท่านก็ไม่บังคับ ว่าใครจะมาหรือไม่มามาแล้วจะนำอะไรมามั่งหรือไม่นำท่านไม่บังคับ สิ่งของสิ่งใดที่จำเป็นในการไหว้ครูท่านจะนำท่านจะทำของท่านเสร็จครบถ้วนบริบูรณ์ถือว่าเป็นกิจของท่าน ธรรมดาศิษย์ทั้งหลายจะร่วมในการไหว้ครูก็ถือว่าเป็นกิจของศิษย์ ที่มีคารวะในครูบาอาจารย์ แล้วก็เวลาไหว้ครูท่านเลี้ยงอาหารเวลาเป่ายันคนนับเป็นหมื่นท่านก็เลี้ยงอาหาร หุงข้าวเลี้ยงหุงด้วยกระทะ ถ้าต้มแกงตามที่ท่านจะพึงทำได้ท่านจะพึงหา ท่านไม่เลือกว่าบุคคลผู้ใดใครจะกินยังไงแล้วท่านไม่รู้ ท่านรู้แต่เพียงว่าท่านมีอาหารให้บริโภค เพราะท่านถือตามแบบพระว่าพระต้องทำตนเป็นคนเลี้ยงง่ายถ้าใครเป็นคนกินยากเสียอาหารมนุษย์ธรรมดากินไม่ได้ก็ไปหากินเอาเอง ท่านทำอาหารตามที่มนุษย์ธรรมดากินได้ คือเอาชาวบ้านมาทำเป็นโรงครัวมาทำครัวมาต้มมาแกง ได้เรื่องคนกินยากเนี่ยมันสงสารไม่ได้ เพราะชาวบ้านเขากินอะไรเขากินกันได้เขาอยู่มีชีวิตอยู่ได้แต่ว่าตัวเองกินไม่ได้เลือกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ก็เรียกไม่ใช่ดีคน เขาเรียกมนุษย์ช่างเลือก ถ้ากินแล้วมันก็ตายไอ้คนเลือกกินจนเกินพอดีที่ของที่มนุษย์กินได้และกินไม่ได้คนประเภทนี้เป็นเหยื่อของอบายภูมิ พอลิ้นไอ้กิเลสตัณหามันติดอยู่ที่ปลายลิ้น มันอยากไม่รู้จักจบมันเลือกไม่รู้จักจบ คนประเภทนี้ไม่ใช่คนดี เขาจะดีได้ยังไงเขาในเมื่อเขายังไม่เหยื่อของวัฏฏะเดี๋ยวเขาก็เป็นมนุษย์เดี๋ยวเขาก็เป็นเทวดาเดี๋ยวก็เป็นพรหมเดี๋ยวก็เป็นสัตว์นรกเดี๋ยวเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเป็นเปรตแปรสุรกายมันจะดีได้ยังไง คนประเภทนี้ไม่ใช่คนดีอัตภาพร่างกายมีความต้องการ อาหารที่มีรสเผ็ดบ้างรสเปรี้ยวบ้างรสหวานบ้างรสขมบ้างรสเค็มบ้าง มันก็ต้องการแค่รสเท่านี้แต่ไอ้ลิ้นน่ะมันเลือก ลิ้นจริงๆมันก็ไม่เลือกมันไม่มีชีวิตจิตใจแต่กิเลสก็เป็นสิ่งอยู่ในลิ้นตัณหาก็เป็นสิ่งอยู่ในลิ้น คนตามใจลิ้นก็แสดงว่าคนตามใจตัณหา ตามใจกิเลสคนประเภทนี้ไม่มีความสุข นี่ฉันเองก็ถืออย่างหลวงพ่อเหมือนกัน ถ้าฉันมีอะไรให้ใครกินได้ใครจะกินได้หรือไม่ได้ถ้ามนุษย์ธรรมดากินได้ฉันถือว่าพอแล้ว เมื่อใครจะเลือกอาหารยิ่งไปกว่านั้นก็เชิญหากินตามอัธยาศัยฉันรับรู้หรือไม่ได้ คนประเภทนี้ฉันไม่อยากคบ ถ้าคบแล้วมันยุ่ง แต่ตัวของตัวเองก็สร้างความยุ่งพอแล้วถ้าเราจะไปคบเขาก็มาสร้างความยุ่งของเราอีกฉันไม่ยุ่งด้วยคนประเภทนี้ ฉันไม่สนใจ เอาเล่าต่อไปว่ายันต์เกราะเพชรของท่านเป่าคราวหนึ่งเป็นพันๆคนศาลาของท่านจุคนประมาณ 3-4 พันแต่ละคราว แต่ก็ต้องเป่าเป็นรุ่นๆอย่างน้อยที่สุดก็ 5-6 รุ่นตัวหนึ่งคราว ตัวหนึ่งวาระหมายความคราว5 ครั้งหนึ่ง นี่เราจะเห็นได้ว่าคนรับยันต์เกราะเพชรของหลวงพ่อปานน่ะ ประมาณตั้งหมื่น ครั้งหนึ่งก็ไม่น้อยกว่าหมื่นคน ดียิ่งกว่างานวัดที่เขามีกสิไม่ต้องลงทุนถ้าไม่มีวิพาทและตะโกนไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีมโหรสพถ้างานส่วนตัวแล้วไม่มีถ้างานวัดท่านไม่ไหว วันนี้จะพูดถึงยันต์เกราะเพชร ฉันจะเล่าย่อๆให้ฟัง อานุภาพของยันต์เกราะเพชร เพื่อนฉันเป็นพระเชษฐผล บ้านเดิมอยู่ที่อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี นี่ท่านรับยันต์เกราะเพชรเข้าไปแล้วรับไปแล้ววันรุ่งขึ้นจากหลังจากรับยันต์เกราะเพชรแล้วประมาณ3 วันก็ออกไปเดินเที่ยวกลางทุ่งถูกงูเห่ากัด เห็นตัวชัดงูเห่า ก็เดินเข้าไปข้างหลังมันอยู่ที่ในฟางข้าว ตอนนั้นดูว่าจะเป็นฤดูเดือนยี่ปลายเดือน ถ้าจะนับเป็นเดือนหลวงแล้วก็ประมาณกุมภาพันธ์ เมื่อเจองูมันกัดก็เห็นตัวเขาเป็นพระเขาก็ไม่กล้าตี ก็เดินกลับมาวัด ในตอนเดินกลับก็มาปรากฏว่าพิษงูมันวิ่งจนถึงเข่าปวดถึงเข่า แล้วมันก็ถอยลงไปถึงข้อเท้าแล้วประเดี๋ยวก็วิ่งมาถึงเข่าแล้วก็ถอยไปถึงข้อเท้า แล้วก็วิ่งสู้มาถึงเข่าปวดขึ้นมาแล้วถึงข้อเท้าก็เลยออกปลายเท้าหายไปเลย กว่าจะเดินกลับเข้ามาถึงวัดก็ปรากฏว่าพิษงูหายแล้วเมื่อเข้ามาแล้วเขาก็มาหาหลวงพ่อ บอกว่าผมถูกงูกัดครับหลวงพ่อก็ถามว่าคุณผล รับยันต์เกราะเพชรไปหรือเปล่า ถ้าผลก็บอกว่ารับครับบอกว่าพิษงูมันแสดงไงอย่างไรบ้าง ท่านก็บอกว่ามันปวดถึงหัวเข่าแล้วก็ถอยมาถึงข้อเท้า ทำอย่างนั้น3 ครั้งแล้วก็ถอยออกถึงปลายนิ้วหายไปเลย ท่านบอกไม่ต้องรักษา ยันต์เกราะเพชรของฉันป้องกันอันตรายได้เรื่องงูน้ำสัตว์พิษไม่มีความหมาย ท่านพูดเท่านั้น ถ้าท่านผมก็เลยไม่ได้รักษาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นก็เหมือนเป็นไร ท่านเห็นตัวกันชัดนะ ถ้าดูแผลแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแผลที่มีอันตรายจริงๆเพราะจากกัดเข้าช่องประตูลมเป็นแผลลึก นี่เป็นอันดับหนึ่ง และอีกอันดับหนึ่งฉันจะเล่าให้ฟัง นี่เล่าไม่ใช่อวดตัวฉันนะ ฉันถือว่าเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อปาน เมื่อสมัยที่หลวงพ่อปานไปสร้างมณฑปสร้างบันไดที่เขาวงพระจันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในทางที่จะเข้าเขาวงพระจันทร์ก็คือทางเขาวัดเขาสะพานนาคเดี๋ยวนี้วัดเขาสะพานนาคถ้าใครไปรถยนต์ไปจะไปทางลพบุรีพระพันโคกสำโรงแล้วทางซ้ายมือจะเห็นวัดเขาสะพานนาควัดนั่นแหละหลวงพ่อปานมาสร้างไว้ โดยทุนของนายประยงตั้งตรงจิตห้างขยาตราใบโพเป็นคนทำคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นคนแรก เมื่อคาถาปรากฏว่าให้ผลก็ได้เอาทุนของคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้ามาสร้างวัดนั้นเป็นวัดแรก เมื่อเวลาที่สร้างวัดตามปกติหลวงพ่อปานได้สร้างวัดและลูกศิษย์ท่านลูกหาท่านเป็นช่างมากพระเจ้าเป็นช่างกันทั้งวัดฉันก็พลอยเป็นกับเขาด้วย ไอ้ฉันน่ะไม่เป็นช่างอะไรเป็นช่างยก คือประเภทยกอีตอนนั้นฉันไม่ผอมอย่างนี้เนี่ยฉันอ้วนร่างกายแข็งแรงนี่ฉันมาผอมเมื่ออายุ40 ปีตอนโรคมันเล่นงานฉัน ร่างกายแข็งแรง ไอ้ความหนาวความร้อนฉันไม่เคยรู้หน้าหนาวใครเขาหนาวก็ใส่งกงกแงกฉันบุกน้ำโครมครามโครมครามฉันไม่รู้จักหนาว เพราะกำลังร่างกายมันดี ฉันก็มาสร้างกับเขาด้วยอีตอนนั้นกำลังทำศาลาการประเรียน พวกพระก็ขึ้นไปอยู่บนหลังคาหมด ฉันก็ขึ้นไป ทำกับบนหลังคาจะถามว่าทำอะไรนะไม่ต้องเล่าไอ้เรื่องบนหลังคามันไม่มีอะไรมากเรารู้ๆก็อยู่ ตอนนี้พอดีมีเจ้าลาวคนหนึ่งก็เดินผ่านมาไอ้เจ้าลาวนี่เป็นลาวคงกะเหรี่ยงมีวิชาช่างทำ นักทำคุณไสยกัน เพราะนั้นมีเยอะแถวนั้น เขาก็เดินผ่านมาก็บอกหลวงพี่ครับระวังจะหล่นลงมานะ พระแกได้ยินแกก็โมโหพระที่ถือโชคถือลางมี เขาชื่อท่านผาด แกก็ด่าเอาหาว่าไอ้ลาวขี้แก่งไอ้ลาวกินปลาร้ามึงจะทำอะไรก็ทำมึงทำอะไรกูก็ทำไอ้ลาวอย่างมึงไม่มีความหมายอะไรก็ด่า หนักๆหนาๆแต่เป็นคนขี้โมโหนี่ พวกเราก็ห้ามแกกลับมากดโกรธพวกเราซะอีกหาว่าไปกลัวมันนะไอ้ลาวขี้แก่งกลัวอะไรมันเราเป็นลูกกินพ่อปานหรือว่าใครทำอะไรได้ ไอ้เจ้าลาวโมโห ก็เลยเดินเข้าไปหลังเขา เขาเดินหายไปทางหลังเขาเข้าไปทำอะไรนั่นไปฉันก็ไม่ทราบก็ไม่มีใครทราบพวกเราก็ทำงานกันตลอดไปพอถึงเวลาเพลก็ลง มาอาบน้ำอาบท่าเสร็จเก็บเรียบร้อยแล้วก็ฉันข้าวแล้วก็นอนพักตามวันชาของพ่อปาน ว่ามาตอนเช้าฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ขึ้นทำงานมาฉันข้าวเพลเสร็จให้นอนพักชั่วครู่หนึ่งบ่าย 2 โมงท่านกะไว้เลย ว่าก่อนบ่าย 2 โมงไม่ให้ขึ้นทำงานก็ได้กำลังกล้า ถ้าท่านไม่ได้มาคุมพวกเรามาก็ตามลำพัง ทำกันเอง เมื่อท่านสั่งแล้วต้องเป็นผล เมื่อถึงเวลาเมื่อนอนไปสักครู่หนึ่งก็ไม่ทันจะถึงเวลาบ่าย 2 โมง มีชาวบ้าน วิ่งเข้ามาบอกว่าท่านครับ มีลาวหนุ่มๆคนหนึ่งมันเป็นนอนตัวบวมทั้งตัวอยู่หลังเขา มันร้องครางหืมคือมันอยากจะพบพระ พวกเราก็สงสัยพากันไปดู ไปทั้งหมด หลายองค์ในกัน 7-8 องค์ เห็นไอ้เจ้าลาวคนนั้นเองไอ้ที่มันบอกว่าจะพวกเราจะหล่นจากหลังคามันนอนร้องครางก็ถามว่ามันเป็นอะไร ถามว่างูกัดหรือตะขาบกัดมันบอกว่าเปล่า มันก็ยกมือไหว้บอกผมขออภัยเถอะครับถามทำไม เพราะพวกท่านด่าผมนะผมโกรธ มันไปหาเอาตะปูมาเยอะ ผูกไขว้ เป็นสี่มุมไม้กว้างไขว้กลาง เป็นแหลมสี่ทาง เนี่ยผมจะทำตะปูนี่เข้าท้องพวกท่านครับผมจะให้ท่านหล่นทลายครับ แล้วก็ถามว่าทำไมไม่ทำบอกทำแล้วครับ เริ่มทำพอตะปูเล็กลงไปเท่านั้นนะครับ ตะปูมันก็ดอนเข้ามาถูกตัวปักเดียวผมก็หงายท้อง แล้วก็ไม่รู้สึกตัวเพราะยังมารู้สึกตัวนี่แหละครับมันปวดไปหมดทั้งตัวเลยครับ แล้วก็บวมไปทั้งตัวเนี่ย ผมเห็นว่าพวกท่านมีดีจริงๆผมขอไปเลยครับขอท่านสงสารผมเถิด ท่านพาแกเป็นคนเจ้าโมโหแกบอกกูจะสงสารอะไรมึงมึงตายซะได้ก็ดีกูได้ประกาศคุณนี่กูไม่ค่อยมีสตังค์ใช้อยู่แล้วนี่ไปเล่นกับพระเขาสิ มองเห็นคนตายเป็นแหล่งทำมาหากิน ใครจะไปตายพระเห็นไม่ได้ ชาวบ้านเขากลัวกันตายว่าชาวบ้านรู้ข่าวคนตายเสียสตังค์นี่พระได้อยากยินข่าวคนตายพอได้สตังค์อย่าไปพูดกับท่านเขานะเรื่องตาย พวกเราก็เลยสงสารบอกผาดให้อภัยเขาเถอะ ให้เขาผิดไปแล้วแล้วก็ทำแล้วโทษก็ถึงตัวเขาแล้ว แกก็แสดงท่าทางพิโรธโกรธขึ้นอยู่พักเคยสุขใจอ่อน เอ้า แล้วมันมาให้อภัยก็ให้มันแต่ต้องสัญญาไว้ ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าหายจากโรคแล้วจะต้องมาช่วยทำงาน1 เดือน ถ้าไม่งั้นข้ามาให้อภัยให้เจ้านั่นยอมทุกอย่าง แต่ว่าโรคทั้งหลายแหล่มันก็ไม่หาย มันก็ยิ่งปวดใหญ่ ในที่สุดพวกเราไม่รู้จะทำยังไงไม่มีใครเป็นหมอเลยไอ้หมออย่างฉันก็ใช้อะไรไม่ได้ เพราะนั่นมันเรื่องของวิชาอาคมมันไม่ใช่หมอรักษาโรคไม่ยา ฉันเองก็ไม่ได้เป็นหมอเป็นขี้ข้าหมอ เรียนวิชาปรุงยาตามหมอสั่ง หมอเขาต้องการยาอะไรเราก็ให้อย่างนั้นแต่นี้ยาประเภทที่เรารู้ก็ไม่มีในป่าเอามาทำอะไรไม่ได้ ถึงจะรู้ว่าทำได้เครื่องสกัดก็ไม่มีแต่โมไปนั่งสกัดตัวยาอยู่ก็พอดีคนไข้ตาย ก็เลยหมดทางต้องนำไปวัดปานุโคให้หลวงพ่อปานแก้ไขให้ตาเชิดเป็นคนนำไป ก็ไอ้ทางไปวัดปานุโคสมัยนั้นจากเขาสะพานนาคมันก็แสนละกรรม ต้องนี่เดินมาขึ้นรถไฟที่หนองเต่าสถานีหนองเต่า ที่ตลาดหนองเต่านี่แหละพระมาเป็นลูกเขยก็ตั้งหลายคน เพราะมาสร้างวัดที่วัดเขาสะพานนาคบ้างเขาวงพระจันทร์บ้างแล้วต้องเดินไปขึ้นรถที่สถานีหนองเต่า ถ้าไปก็ต้องไปพักที่ตลาดหนองเต่าก่อน ไปไปมามาก็ชอบพอกันเข้ากับใครแต่ใครรู้จักกันเข้า นั่นนะเข้าเขามีลูกสาวไอ้เจ้าของลูกสาวก็ไม่หวงลูก ไอ้เจ้าพระก็ไม่ห่วงพระเหลืองผลที่สุด ก็เลยเป็นผัวเป็นเมียกันที่นั่นหมด แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นระหว่างเป็นพระและเขาสึก ยังเป็นเรื่องของเขาไอ้ฉันน่ะไม่มี เพราะฉันหาคนสวยก็เขาไม่ได้ ฉันมองใครทีไรก็เห็นสวยสู้แม่สีไม่ได้สักคน ถ้าเราไปเทียบแกแกเป็นเทวดาไอ้ฉันจะไปแคร์อะไรกับมนุษย์ เมื่อคู่ครองของฉันเป็นเทวดารูปร่างออกสวย แล้วฉันจะไปต้องการคนที่สวยไม่เท่าเพื่อประโยชน์อะไร ถ้าว่าฉันต้องการคนสวยอย่างนั้นจริงฉันก็รีบตายไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ฉันก็ไปอยู่กับคู่ครองกันหมดเรื่อง นี่ฉันโม้ให้ฟัง ตอนนี้มันนำเจ้าลาวคนนั้นมาหาหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานก็รู้ บอกว่าไม่ไหวไอ้หนู เองมาที่นี่ค่ารักษาไม่หายเพราะเป็นของที่เองทำเองเองต้องกลับไปใหม่ กลับไปที่วัดเขาสะพานนาคเอาดอกไม้ธูปเทียนไปขมาพระพวกนั้นเท่านั้นแหละ แล้วเขาก็บอกแต่เชื่อก็บอกว่าพระให้อภัยแล้วบอกยังไม่ถูกการให้อภัยด้วย วาจาอย่างนั้นไม่ถูกเพราะการคุ้มครองพระพวกนั้นเป็นพระรัตนตรัยและเทวดา ทำให้คนนี้จับดอกไม้ธูปเทียนไปขมาพระรัตนตรัยและเทวดาและครูบาอาจารย์เจ้าของยันต์เกราะเพชร เมื่อเราจะหายผลที่สุดก็ต้องนำไปนำกลับมาอีกไอ้การก็จะไปก็จะมาทรมานไปตั้ง7 วัน อาจารย์นั่นกระบวมตาปิดอยู่แบบนั้นนอนค้างแบบนั้น7 วันผลที่สุดเขากลับมาก็หาย มาหายเสร็จเรียบร้อยแล้วแกก็รักษาสัจจะจริงๆแกอยู่ช่วยทำงานอยู่เดือน มาครบเดือนเขาแกรำคาญแกก็เลยขอบวชเป็นพระช่วยสร้างวัดตลอดไปนี่เป็นอานิสงส์ผลที่สุดหลวงพ่อปานก็ให้เลิกวิชานั้น แล้วก็ให้เจริญกรรมฐาน ตอนที่สุดแกก็ได้ปัญญา อ้าวดีกับเราไปที่อีก มีพวกนี้ถ้ากลับเข้ามาแล้วเป็นผลอย่างนี้นี่เป็นอานุภาพของยันต์เกราะเพชรนะ เล่าให้ฟังฉันก็โม้เรื่องอะไรต่ออะไรฉันเรื่อยเฉยไปอีกไอ้มันอดเติมไม่ได้อดต่ออดเติมไม่ได้